ค่ะกลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงที่2นะคะวันนี้เราพูดคุยกันในหัวข้อที่ตั้งไว้นะคะว่ากลุ่มกบฏใต้สะดือ
ครับ
นะคะยังไม่ใช่หมดแค่
ยังไม่หมดแค่หมอครับ
อาจารย์นะคะ ครูหมอคนนั้นนะคะก็ยังมี
ครับ
เรียงหน้ากันออกมานะคะใช้ ภาษาแล้วก็ใช้แสดงความรุนแรงต่อเพศหญิงนะคะ
ครับ
อย่างมากมายนะคะก็คนนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะคะคนนี้ก็เป็นอดีตอาจารย์คุณไม้หนึ่ง
ครับ
นะคะก็คือนายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะกกต.
ครับ
นั่นเองนะคะซึ่งก็พยายามเหลือเกินค่ะคุณไม้หนึ่งที่จะให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งให้ได้นะคะทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าการเลื่อนการเลือกตั้งนั้นไม่ใช่เป้าหมายของกลุ่มกบฏใต้สะดือเหล่านี้เลยนะคะและตอนนี้อาการของนายสมชัยนี่ก็ออก ใต้สะดือด้วยอีกแล้ว
ใช่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าการเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยจะทำได้อย่างไรในเมื่อตอนนี้หน่วยเลือกตั้งในต่างประเทศ
ค่ะ
สำหรับพี่น้องปวงชนชาวไทยที่ไปอาศัยอยู่ตามต่างประเทศนะฮะประเทศต่างๆได้ดำเนินการเลือกตั้งไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะถึง 2วัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเลื่อนการเลือกตั้งเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมสังฆกรรมนะครับคะแนนเสียงที่ลงคะแนนไปแล้วซึ่งไม่มีใครเลยที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์จะทำอย่างไรนะครับเราจะเผชิญปัญหาทางเทคนิคอีกมากมายนะครับสู้เรายึดหลักรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเทคนิคสำคัญเป็นหลักเป็นเทสเมนต์ที่เราใช้ร่วมกันซะดีกว่านะครับปัญหาของสังคมก็จะไม่บานปลาย
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่จินตนาการไม่ได้นะครับ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาฟังทัศนะ
ครับ
นะคะอันเต็มไปด้วยอคติของกกต.สมชัยคนนี้นะคะค่ะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ครับ
ฝ่ายการเมืองใช้คำว่าปฏิรูปเป็นเพียงแค่ เครื่องมือ ในการทำให้ตัวเองมีหน้าตาดีเท่านั้น วันนี้รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์จัดประชุมปฏิรูปตอนบ่าย เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่อทำให้ตัวเองมีหน้าตาดีเท่านั้น แต่ไม่ได้จริงใจ นะครับ ฝ่ายการเมืองทุกฝ่ายที่ผ่านมาทุกรัฐบาล นะครับ แบบเดียวกัน ตั้งคณะปฏิรูป ตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ ตั้งอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมด ไปดูสิครับเต็มไปหมด จนทั้งบางคนซึ่งอยู่ในชุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยบอกมาทาบทามแล้วก็ไม่เป็นแล้ว เพราะว่าเป็นมาไม่รู้กี่ชุดแล้ว หมอประเวศเป็นคนบอกเองนะครับ บอกว่าอย่าไปยุ่งกันแล้วเขาเลยเพราะว่าตั้งมาแล้วหลายชุดก็ไม่เห็นทำอะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรฮะ ฝ่ายการเมืองมองคำว่าปฏิรูปเป็นเพียงแค่เครื่องมือได้ทำให้ตัวเองหน้าตาดี นะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเปิดใจกว้างทำให้ตัวเองเนี่ยทันสมัยอยากทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี แต่เมื่อใดก็ตาม ถ้าข้อเสนอดังกล่าวขัดกับประโยชน์ตัวเอง เก็บไว้เฉยๆ เข้าห้องสมุด งานวิจัยของอาจารย์ยุทธพร จะกี่ล้านก็แล้วแต่นะ ตรงใจเอาไปใช้ ไม่ตรงใจนู่นครับเก็บไว้ในห้องสมุดนะครับอยู่บนหิ้งและจะไม่เคยใช้อีกเลย นะครับ เงินทองต่างๆที่ใช้ไปไม่ใช่น้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคของการปฏิรูปคือฝ่ายการเมือง ที่จะต้องมีจิตใจเป็นนักปฏิรูปอย่างแท้จริง นะฮะมันไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยเกิดขึ้น เขาจะคิดต่อเมื่อเขาจนแต้มเขาจะคิดต่อเมื่อมีม็อบชุมนุมเต็มบ้านเต็มเมือง เขาจะคิดต่อเมื่อถูกปิดถนนถูกชัตดาวน์กรุงเทพแล้วบอกว่าวันนี้ดิฉันก็จะไปเป็นประธานการปฏิรูป นะครับ มาประชุมกับกกต.ได้ประโยชน์กว่าเยอะ นะครับ นะไม่รู้จักมาประชุมกับกกต.นะฮะเราเชิญประชุมวันนี้เนี่ยท่านไม่มานะครับพรุ่งนี้เราส่งหนังสือเชิญอีกถ้าไม่มาก็เราก็จะส่งหนังสือเชิญอีกเมื่อกี้หนังสือพิมพ์ถามผมว่า แล้วยังไงต่อก็ส่งไปเรื่อยๆครับนะให้ทำจดหมายยาวไปเลยถึงปลายเดือน นะครับก็วันนี้ไม่มาก็ส่งอีกวันนี้ไม่มาก็ส่งอีกวันนี้ไม่มาก็ส่งอีกส่งทุกวันส่งทุกวันส่งทุกวันแถลงข่าวทุกวันว่าเชิญนายกทุกวันและนายกไม่มานะครับดูซิว่านัดที่ไหนจะมานะครับตอนนี้เปลี่ยนโรงแรมไปเรื่อยๆสุดท้ายจะเปลี่ยนไปที่ Four Seasons
<laughs> สงสัยสำเร็จ
อาจจะมานะครับ
ครับ
เนี่ยเพราะนั้นปัจจัยที่เป็นปัญหาที่สุดเนี่ยก็คือ นักการเมือง
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงฮะอาจารย์หวานก็
กกต.ใต้สะดือ
ครับอันนี้ก็คือตอนนี้แนวร่วมของกบฏกปปสนี่ใต้สะดือหมดนะครับทั้งหมอทั้งกกต
นะ ค่ะ ค่ะมันยังไงฮะคุณไม้หนึ่งคือมันสังคมนี่ตอนนี้รู้สึกซิกนะคะคือมันป่วยมากเลยที่เขาบอกคนป่วยแห่งเอเชียคือคนไทยเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยนะคะจริงๆคนส่วนใหญ่สุขภาพจิตดีแต่จะสุขภาพจิตเสียเพราะคนส่วนน้อยพวกนี้คุณไม้หนึ่ง
คนป่ วยแห่งอุษาคเนย์
อ่าฮะฮะ
นะฮะสมัยก่อนเราเรียกคนจีนว่าคนป่วยแห่งเอเชียนะครับตอนนี้เป็นศัพท์ร่วมสมัยประเทศไทยกลายเป็นคนป่วยแห่งอุษาคเนย์ก็ดูอย่างนายสมชัยศรีสุทธิยากรได้เลยนะครับเราเห็นว่าเขามีการใช้ภาษาซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สะท้อนความไม่ปกติทางจิตนะครับ
ค่ะ
พูดถึงคำว่าหน้าตาดีหน้าตาดีหลายครั้งมากแล้วก็สรุปด้วย คำว่าเป็นชื่อโรงแรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นชื่อโรงแรมที่ต่อยอดมาจากไอ การใส่ร้ายป้ายสีนายกรัฐมนตรีนะฮะว.5
ว 5
นะครับเพราะนั้นสะท้อนว่าจิตใจคนเหล่านี้คิดอะไรอยู่
ค่ะ
และที่สำคัญนะครับคุณกำลังพูดถึงเรื่องสำคัญก็คือเรื่องในการเลือกตั้งนะครับเมื่อวันที่นายกรัฐมนตรีและ70 กว่าองค์กรร่วมกันประชุมเพื่อหาแนวทางการปฏิรูป ทำไมขาดกกต.ทำไมกกต.ถึงไม่ไปนะครับแล้วคุณก็เอาตรงนี้มาตั้งแง่พยายามที่จะเรียกนายกรัฐมนตรีมาหาคุณนะครับทั้งที่คุณเป็นองค์กรอิสระที่ควรทำตามหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะมาตั้งแง่รังเกียจรังงอนอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถือดีมาได้อย่างไรนะครับ
ค่ะแล้วก็เป็นใครคะคุณไม้หนึ่งพูดกับนายกอ่ะพูดบอกว่า
ครับ
เชิญไปก็ไม่รู้จักมานะคะคือท่วงท่าทำนองเสียงที่ใช้แบบนี้นะคะคำพูดที่คุณใช้เนี่ยนะคะมันไม่มีความเหมาะสมนะคะกับการเป็นบุคคลสาธารณะเลยนะคะ ตกลงจะเป็นอะไรคะถ้าอยากเป็นอาจารย์นะคะสามารถจะเทศนาสั่งสอนกดหัวเหมือนที่คุณเคยทำแต่ก็ต้องพูดตามตรงนะในวันนี้เป็นวันครูเนี่ยนะ
ครับ
เลิกสักทีค่ะวัฒนธรรมใช่ไหมคะที่กดหัวนักเรียนนะคะก็ต้องเลิกนะคะก็ชินชากันมานะคะ ก็พยายามก็ยังติดอยู่ไงก็เลยมาทำท่าทีแบบนี้ใส่นายกรัฐมนตรีนะคะคุณก็เป็นองค์กรอิสระนะคะซึ่งควรที่จะอยู่ภายใต้รัฐนะคะไม่ใช่มาอยู่ทำตัวเหนือรัฐและรัฐบาลแบบนี้นะคะแล้วก็การพูดถึงเรื่องของโรงแรมนะคะแล้วก็ด้วยน้ำเสียงเช่นนั้นนะคะแล้วยังมีการหัวเราะและคนเหล่านั้นนะคะคุณไม้หนึ่งที่ฟังอยู่นะคะแล้วก็ร่วมกันเฮฮาป่าทั้งหลายนะคะ
ครับ
คือมันน่ารังเกียจจริงๆนะคะน่าขยะแขยงจริงๆเลยสำหรับคนผู้หญิงทุกคนที่ฉันเชื่อว่าฟังแล้วเนี่ยนะคะไม่ควรที่จะมีความรู้สึกว่า ร่วมนะคะสนุกสนานด้วยยกเว้นคนที่ม็อบกปปส.คุณไม้หนึ่งเราจะได้ยินเสียงเฮฮาสะใจนะคะคือคนผู้หญิงเหล่านั้นยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่านะคะคุณรู้ดีที่สุดนะคะว่าผู้หญิงนั้นถูกกดขี่ข่มเหงทางเพศมายังไงนะคะคุณมาถูกดูหมิ่นแทนที่นะคะคุณจะรู้สึกเจ็บปวดไปด้วยนะคะคุณกลับ
สะใจ ครับ
สะใจนะคะคุณความอำมหิตนี่มันสุดจะบรรยายแล้วค่ะคุณไม้หนึ่ง
ครับแล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่สำคัญนะครับการไม่ทำหน้าที่ของคุณกับการที่กินเงินเดือน
ค่ะ
ในปริมาณมหาศาลในตำแหน่งคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับถ้าเป็นประชาชนก็อยากถามว่าเสียข้าวสุกหรือไม่เช่นเดียวกันกับอาชีพหมอนะครับอาจารย์หมอที่พี่น้องได้ชมคลิปไปเมื่อกี้จากบทบาทบนเวทีกปปส.เขานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในสังคมเมืองไทยกว่าจะผลิตหมอได้สักหนึ่งคนนะฮะเราหมดเปลืองงบประมาณแผ่นดินกันเท่าไหร่ในการลงทุนอย่างนี้นะครับแล้วก็อาจารย์หวานผมขอพูดถึงข่าวนี้เลยแล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ และเดี๋ยวก็ต้องบอกนิดนึงค่ะว่านายสมชัยเนี่ยพยายามจะให้นายกนะคะไปประชุมที่หอประชุมกองทัพเรือในวันพรุ่งนี้นะคะหลายคนพี่น้องหลายคนเป็นห่วงค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เพราะขณะนี้บทบาทของทหารที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับการชุมนุม
ครับ
ที่ไม่เป็นการชุมนุมก่อกบฏครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นที่น่ากังวลใจคุณไม้หนึ่ง
ครับ ครับ
มองประเด็นนี้ยังไงเรื่องของบทบาททหาร
ก็ประเด็นนี้จริงๆเราก็พูดถึงบทบาทของทหารมาโดยตลอดนะฮะที่ผ่านมาเราพูดถึงบทบาทของทหารบกโดยเฉพาะบทบาทของสองท่าน ท่านหนึ่งก็เป็นผู้ที่มี ยศมีตำแหน่งใหญ่มากก็คือผู้บัญชาการทหารบกนะฮะซึ่งกลุ่มอำนาจในการรัฐประหารไว้มาโดยตลอดในประวัติศาสตร์ไทยอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นผบ.พลร.7นะครับพลตรีสุทัศน์จารุมณีซึ่งภายหลังเราทราบว่าท่านได้ซ่องสุมการฝึกกองร้อยทรหดมาเป็นระยะยาวนานเป็นปีๆนะฮะและคำว่ากองร้อยทรหดนี้ก็ปรากฏในข่าวที่ว่าจะมีการเข้าประชิดตัวจับกลุ่มตัวผู้บุคคลสำคัญในพรรคเพื่อไทยและคณะรัฐบาลนะครับและวันนี้นะฮะเมื่อวานนี้เราพบข่าวที่สำคัญอีกข่าวหนึ่งนะฮะก็คือด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจพบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หน่วยซีน หน่วย เราจะออกเสียงว่าอะไรซีนหรือซิลฮะ SEAL
ก็ได้ทั้งคู่ค่ะหรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็
ครับ
seal
ครับหน่วยซิล
นะคะแต่อาจจะออกยากสำหรับพี่น้องก็ไม่เป็นไรค่ะซีนซีลก็ได้หมดเลยค่ะ
ครับ คำนี้น่าจะแปลว่าแมวน้ำนะฮะ
ค่ะอ๋อ
แมวน้ำซึ่งมีความ
เป็น Z ใช่ไหมคะตัว Z ใช้ตัวอะไรคะ
ก็คือเหมือนกับในส่วนของ
ตัว S
ผู้ที่เขา ผ่านหลักสูตรนี้เขาจะแปลความหมายนี้ว่าพวกเขาเนี่ยมีความสามารถอยู่ในทะเลได้อุปมาเหมือนกับแมวน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จริงๆถ้าแปลเป็นภาษาไทยหรือว่าเรียกชื่อหน่วยขึ้นตรงภาษาไทยของหน่วยซิลนะครับก็จะเรียกว่าหน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับซึ่งจะมีหลักสูตรพิเศษในการอบรมบุคลากรที่จะเสริมเขี้ยวเล็บสำหรับกองทัพให้กับกองเรือยุทธการสังกัดกองทัพเรือนะครับแล้วเช่นเดียวกันกับนักเรียนหมอนักเรียนแพทย์นะครับ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ
รัฐบาลต้องใช้งบประมาณให้กับกระทรวงกลาโหม เพื่อที่จะจ่ายในการฝึก ทักษะความสามารถของหน่วยซิลหรือทหารซิลเหล่านี้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเมื่อยามที่ประเทศชาติบ้านเมืองมีศึกมีสงครามนะครับแต่จากเนื้อข่าวปรากฏว่าหน่วยซิล3คนนะครับได้ถูกจับกุมตัวพร้อมกับอาวุธ
ค่ะ อ่า
ใน ตรงจุดตรวจที่จะเข้าออก ในแนวชุมนุมของกบฏกปปส.นะครับและที่สำคัญก็คือเราตรวจพบบัตร
อ่า
เป็นกาดของคปท.นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็เลยมีการตรวจสอบกันและปรากฏว่ามีเสียงหรือและข้อมูลส่วนหนึ่งบอกว่าขณะนี้นะครับในส่วนของผู้บัญชาการ
อืม ค่ะ
หน่วย สงครามพิเศษ หน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับหรือว่าหน่วยซิลนี่นะฮะชื่อว่าท่านพลเรือตรีนะครับพลเรือตรีวินัยกล่อมอินนะฮะ
อืม
ท่านได้มีคำสั่งให้ หน่วยซิลถึง 30 นายเข้าร่วมสนับสนุนการชุมนุมของกปปส
อือหือ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะ อันนี้คือสิ่งที่สื่อสารมาภายนอกจากกองทัพเรือนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นความจริงก็ต้องขอสื่อสารไปยังท่านผบ.ทร.นะครับว่าท่านจะจัดการอย่างไรนะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่